สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ raid บ้านแพท ศูนย์จุดเก้า หลายๆคนคงรู้ว่าแผนนี้ได้นำแรงลมกลับเข้ามามีบทบาทอีกครั้ง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ก่อนหน้าแผนนี้ยิงรูปยังไงก็แตก
ไม่ไกล
กลายเป็นตอนนี้มียิงบักบ้าง หรือยิงลูกนั้นแตกลูกนี้ ซ้ำยังล็อกไฟฟ้าซึมิช็อตแรงอีกด้วย มาครับ มาดูกันดีกว่าว่า raid ครั้งนี้จะเละแค่ไหน เอ็งว่าจะ raid แตกไหมเนี่ยนะ ซี โฟร์ ก็ไม่มี ที ที ก็ไม่มี ยิงกำแพงก่อนไหมหรือว่าจะยิงลูก
ยิงลูกก่อน
ลูกก่อนดีกว่าพี่
ยิงลูกก็ยิงลูกก็เจ็ดลูกมันมันก็แตกแค่อันเดียวนะ ไม่หกลูกอ่ะ
เอาลุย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 
เปิดประสบการณ์ก่อน
เปิดบริสุทธิ์กันไปลุยลุยลุย
เหรียญแรกเลยเนี่ย เข้าเกมนานจังนี่
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ก่อนนะพี่เกม
หนึ่งว่ะ
เฮ้ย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 มีหลุดหนึ่งว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง
พี่อยู่ซ้ายซ้าย
หลุดสองหลุดสอง
โอ้
นี่ชื่ออะไรบางแมนเหรอ อะไรพี่เกม
หลุดสามหลุดสามหลุดสาม
ที่โดนจับอ่ะ
ผมว่ามีมีมีขอคลิปอะไอ้สัส
ไม่ไม่
พี่งั้นงั้นจอดลุกในบ้านเลยข้างนอกข้างหน้าขายออกแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟฟ้าก่อน
ผมรอพี่เกมก่อน
มันแทงรอบไฟฟ้าได้วะ
ได้
มาตัดไม้ตัดไม้หมดเลยว่ะพี่พุ่มไม้หมดเลย
มันพุ่ง
แม่มันรีแล้วมันรีแล้วมันรีแล้วมันรี
สี่ทุ่มสี่ทุ่มรีแล้ว
เฮ้ยระเบิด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 ใจเย็นใจเย็น
เอาลูกกลางบ้านเลยพี่
ออกมาก่อนพี่ตัดระเบิด
เอาแผ่นไหนอะติดรั้วป่าวะพี่
บุ้ม
ติดรั้วว่ะ
มือมือมือคุณอะมือคุณยังไม่ถือแล้วอันนั้นเลยครีมอะ
งานรูปบนเลยพี่รูปบนแผ่นหน้าสุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอคุณเติ้ลไข่ก่อน
บุ้ม
รอรอ
บุ้ม
บุ้มบุ้ม บุ้ม
เฮ้ยมันเข้าไปทางไหนวะโอ้ยมีแปลนบ้านมันว่ะ ยืนลูกซ้ายก่อนไหมลูกซ้ายก่อนเนาะลูกซ้ายก่อนเนาะ
เลย เอารูปไหน
จ่อแพงเข้าไปเลยปะล่ะ
ที่ไหนนะ
จอได้ปะล่ะโอ้โห
ที่ศูนย์นำแปด
จอได้เจาะจอได้เจาะจอได้เจาะ
เอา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 แผ่นหลังประตูเลยพี่เกม ออกมายังออกมายัง
เก่งค่ายพี่หน่อย
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนยิง
ไปวะ
หยิบกระเป๋าออกอย่าให้มันตกอันนี้อย่าให้มันตกหิมะ
เฮ้ยไม่แตกว่ะ
ไม่แตก
ตัวในบ้านกำลังจะขึ้นนะระวัง
เนี่ยเปิดตรงทาง
ลูกกลางลูกกลางลูกกลางขึ้นลูกกลางขึ้น
ลูกกลางมันยิงไม่ได้ติดด้วย ขวาติดซ้ายก่อนพี่เกม
เอาไหนก็ได้ ขวาก็ได้
กระเป๋าอยู่ที่อันตรายว่ะ
อย่าไปพี่มันล็อกแล้ว
พร้อมแล้วบอกนะผมพร้อมแล้ว กันไหนพี่ ล่าสุดนะ
ใช่
เอส เค มาทำ
พี่ยิงเลย
ตายว่ะพี่ตายว่ะ
ไม่แตก
แตกแตกพี่แตก
พี่พี่เติ้ลพี่เติ้ลเอาอะไรมา
เอา อาร์ พี จี มาให้
สูนให้พี่บาสเลย
มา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 
กระสุนเหลือน้อยแล้ว
เป็นตู้นี่หว่า
เบส
หรือว่ามันปากกว่าพี่เติ้ล
เฮ้ย นัด นัดยิงใครอ่ะ
ยิงจะยิงฝั่งไหน
นี่ฝั่งนี้แผ่นแผ่นหน้าเลยพี่
อ่าเองเองยิงมาก่อนเดี๋ยวพี่ตามไป
ขึ้นสูง
อันนะอันนั้นอันนั้นอันนั้น
วิ่งลากมา โดน
เฮ้ย
ต้องอีกลูกนึงอีกลูกนึงอีกลูกนึง
โอ้ใครรัดกูวะ
ทันไหมเฮ้ย
พร้อมกันเลย
น่าจะโดนนะ น่าจะเจ็บ
เหี้ย
ลุกขวาขึ้น
กี่ลูกแล้ววะไหนเหี้ย
เฮ้ยไม่แตกเลยเหรอ
แตกเลย
อุ้ยบ้าบอ
ถือว่ามาเทสระบบ
โอ้
ย
พอไว้เหอะไอ้เหี้ยโอ้โหเติร์ดเป็นร้อยก็ไปแตกแล้วไปกว่านี้ กด B ถาม กด B ถามมันนี้มึงเริ่มรถเปล่า
ต้องขาย
ขายได้ไหมเติ้ล
ขายได้
ไง
แล้วใครฝั่งนี้
เย้
ลุกซ้ายขวาขึ้นนะลุกล่าง
ปืนต้องหาครบเติ้ลก่อน
ไอ้กูเติ้ลไข่ตรงนั้นเดี๋ยวโคบให้
โอ้
จะโดน
นุชก็นุชก็ชอบไปยิงมันเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตรงผมตรงผมตรงผมเมื่อกี้ดูตรงผมด้วยตรงหัวผมตรงหัวผม
ใช่ใช่มันขึ้นแบบขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
โอ้ยิงผมแล้ว
รุนต้องล็อกอ่ะต้องเอาปืนมาระเบิดมาล็อก
เหมือนจะมีสองตัวนะพี่ดาแอร์สองตัวเลยมั้ง
มาที่ไหน
ขี่อ่ะ
ที่อีบ้าน
จะเรียนยังไงแตกวะเนี่ย
สองตัวที่ดีบ้านนักคนเดียวก็อยู่มั้ง
เอส เค ตายไปสองรอบแล้วไม่รู้ว่าชื่อซ้ำป่ะจำไม่ได้
ผมจะไปยังไงอะพี่
มาเลย
ไม่รู้จะใช้ยังไงวะ จะขึ้นมันจะขึ้นรูแตกนี้ เอ็นตาย
มีทนายไกลๆด้วยว้าว มากกว่าหนึ่งตัวแล้วสามตัวแล้ว
เอาบ้านเรา
ผมว่าไม่เอาหรอกเล่นเล่น
รอรอรอ
ลูกสองแล้วมั้งไงประตูเนี่ยทำไมไม่เติมล็อก
ไปวัน
เฮ้ยดูหน่อย
คอมพิวเตอร์มัน
ไปไกลผมไม่ไหวไม่หา
ไอ้นิด
ตายยังตายแล้วบอกตายแล้วบอกตายแล้วบอก
ยัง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 
ไกล
เกิดอย่างไวเลยเฮ้ย
ดีนะพี่เด็กเทีย
ยิงให้ตายหน่อยยิงให้ตายหน่อย
พี่เข้าปุ๊บ
อ้อมขวาจะขึ้นนะเก่งระวังบนหัวเก่งอ่ะ
ใครแก่วิ่งมา
อ่า
ใต้นะข้างใน
รุ่นหนึ่งศพมันยัง
ศพไหนพี่
ไอ้ศพตัวเมื่อกี้ที่ยิงรุนอ่ะอยู่ขวาหลัง
ยังเลย
กลับกลับกลับไปอยู่ตรงเขาอ่ะทางขวา
ซ้ายสุดซ้ายซ้ายสุด
ชุดดำ
หัวพี่ตายยัง
ซ้ายสุดเจ็บมันไม่ขึ้นนะพี่
บนหัวพี่ผมมองไม่เห็นอ่ะ
ไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น
เดี๋ยวล็อกเดียวเอง
บนหัวผมบนหัวผมพี่บนหัวผมระวังนะระวังนะเปิดประตูนะเปิดประตูนะ
ตรงพี่ก็มีวิ่งอยู่
พี่ล็อกให้อยู่เก่ง
หัวพี่เติ้ลผมล็อกได้อยู่ หมดยิงหัวมากแม่งโผล่แค่หัวไหล่อะ
พี่ไข่นะพี่ไข่นะให้มันขึ้นซ้ำไปนะ
ได้พี่ได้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 
มันอยู่ตรงประตู
ตายตายตายบนหัวตาย
แม่งใส่ล็อกอีกแล้ว
ใช่ผมนะใช่ผมมีนะล็อกหน่อย
ถอดเก็บเสียงหน่อยดิสกาถอดเก็บเสียงเลยไม่สะใจ
แล้วใครยิงกูอ่ะ
ไม่ไม่พี่ขอตัวข้างบนมันขึ้นมา
โอ้ย
ยิงจนลูกหมดแล้ว
จะหมดหรอ
ไปอยู่ที่ดึกได้นะใครจะเล่นสไนสามร้อยอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวไปยิงตรงนั้นนะ
เดินลง
ใน
เอ็ดลงไป
ยิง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 ตู้ให้แตกนะว่าตู้อ่ะตู้อ่ะ
ผมยิงไปเป็นสิบแล้วพี่
ตู้ก็ไม่แตกนะ
ลองลองยิงสามคนดิ
พี่ทิ้งกระเป๋าไว้ไหนพี่กระเป๋าบ้องพี่อะ
อยู่ข้างหน้าแหละ
ระเบิดซ้ายขึ้นนะซ้ายสุดขึ้นนะ
กูจะขายจากไหน
ขวาตาย
ต้องเปิด
ตายป่ะพี่
ซ้ายอ่ะพี่
ดูบนหัวให้ผมก่อนได้ป่ะอยากได้ของไข่ว่ะ
หัวเหรอ
จะล็อกซ้ายให้ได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 ้
เดี๋ยวพี่ล็อกขวาให้
เฮ้ย
เฮ้ยเติ้ล
โอ้น้ำเต็มเลยพี่
หลังเข้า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 
ซ้ายเหมือนจะขึ้น
เติ้ลพอเติ้ล
หลังเข้า
ตายตายตาย
ว่ารอบมันมาเล่นข้างนอกไหมรอบมันมาเล่นข้างนอกไหมไหนๆเราก็มาแล้ว
ช้าว่ะ
ไอเน็ตยังอยู่นะอยู่ที่พุ่มไม้อ่ะพุ่มไม้หลัง
ตายพี่ตายปอ
หลังตายยังหลังตายยัง
ตายละตายละ
ขวาขึ้น
เพื่อนเพื่อนไปไม่ทำไปไง
แม่งเอ้ยแบบเจ็บ
เหี้ยติดต้นไม้สัตว์
พี่ขวาผมขึ้นอ่ะได้เสียงเดิน ขวาขึ้นขวาขึ้น
ฝากเช็คล็อกนะพี่ดา
ไม่บางนะพี่แผ่นหนา
ไล่เช็คอยู่
ทำไมพี่
แปลกใจกัน
เอาเลยครับ อย่าเติมใหม่ มันยิงมา
โอ้
หลังหินใหญ่พี่อุ๊บ
หินใหญ่นู่นเลยเหรอ
ใช่ใช่ไกลๆเลย
ที่ใต้เหรอ
หน้าหน้าเก่งอ่ะ
ดูดูมาคนนึงได้ไหมวิ่งมาจากทางไหนอ่ะถ้าแต่
ดูเนินพี่เติ้ลพี่เติ้ลซ้ายมือหน้าหน้าเราเนี่ย
ไอตัวที่เดิมเลยดูดูดูฝากดูหน่อย
วิ่งมาจากกับบิว
มันมาตัวเดียวเลยไอตัวปอเนี่ย เอ๊ะขายลำบากเว้ย
ของของมันน่าจะอยู่ตรงเนี้ยคุณเติ้ลไอไอตรงอะไรวะไอ
น้ำเหรอ
เออริมน้ำอ่ะไอที่มันเป็นกระท่อมอ่ะ
มันจะ W อ่ะ
ลงลงเฮ้ย W ออก W โดดออก W โดดออกออกจากบ้านพี่
ผู้ชาย
ตัวผู้ชายอะ
เหรอ มองไม่ทันโอ้ไปนู่นแล้ว
W ซ้ายไปไกลเลยนะ W บ้านออก
รู้จักสเปรย์สามร้อยไปหนู แล้วโดนด้วยไงแล้วโดนด้วยไง แล้วโดนด้วยไงอ๋อมันออกจากบ้านมันออกจากบ้านมันออกจากบ้านตายละ แล้วกูโดนด้วยไงนัด
ผมรอพี่อยู่
โอ้ยตัว
ไข่อยู่
กลาง
สมศรีมาเพิ่มมากกว่าห้าตัวน่าจะ
เอ้ยอย่าเพิ่งกลับมานะ อย่าเพิ่งกลับมานะ
เรื่องใครยิงผมวะ
ไม่พี่ไม่ได้ยิง
เคก็อตรอส
ไอ W อะไรให้กลางอ่ะ
อย่าให้ทางซ้ายยิงนะเก่งเก่งขวาขึ้น
ก็ Little Cat
W A อะไรอย่างพี่ลืมละ
ไอ้เก่งล็อกไว้พี่จะไปเซอร์ศพพี่
สี่ถึงห้าตัวได้
ต้องยิงเจ็ดลูกอ่ะพี่เจมส์ถ้าจะเอาแต่
ถ้าเข้ามันน่าจะเข้าแล้วแหละพี่ดา
ไม่ไงนัดมันมันน่าจะหามีแผนแล้วหรือเปล่า
ได้แล้วพี่เจมส์
ว่ามันระเบิดกำแพงยาก
ข้างหลังนะ
เอามาเลยเอามานี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผม ยิง
ยิงยังไงวะ
อยู่ทางไหนนะคุณดา
เนี่ยทางนั้น
กูหลายตัวแล้วนี่
หลายตัวละ
หลายตัวนะ
เนี่ยมันจะเข้าทางหลังแน่เลย
เดี๋ยวเพิ่งกลับนะ ขอเล่นขอเล่นก่อน
หรือว่าอะไร
คุณป้าต้องขาย
ผมงงว่ะยิงไม่โดน
เนี่ยทางด้านเลยเนี่ย
ไอเน็ต
พี่อยู่
เอเครังไหนเล่นได้บ้าง
ต้องยิงลูกซ้ายพี่เจมส์
เพชรข้างในบ้านไงกลางบ้านเนี่ยมีอยู่
ซ้ายไหนซ้ายซ้ายข้างหน้าเหรอ
ซ้ายที่มีตู้
ไปวางใกล้เตียงเลยก็ได้
พี่ยิงตรงไหนอ่ะ
ตายวะ
ไม่ทำไมมันไม่โผล่ขึ้นแล้ววะ
ใครตายอ่ะ
พี่ยิงไหนพี่เกม ลุกไหนพี่ยิงลุกไหน
ว่าจะยิงรูปนุ่นอ่ะ
มีเยอะก็ใช่ว่าจะยิงมั่วได้
บาเลตมาหลัง
อุ้ยนู่นนู่นนู่นหินใหญ่นู่นซ้ายเลยเลยหินใหญ่ไปนิดนึง
ไปวิ่งให้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใครขาวๆอ่ะมันใช่ไหม
ยิงดิพี่
มามายิงเลยมามา
ผมมีแค่ไอ้คีคอยาก
โอ้โห
โอ้ยโดนล็อกว่ะ
ไอ้เหี้ยตัวบนลุง
อาร์ พี จี ตายนะ อาร์ พี จี ตายในพุ่ม
อ๋อมันเอา อาร์ พี จี มันเอา อาร์ พี จี มาเลยใช่ไหมกลับดีกว่ามั้ง
ใช่เห็นอยู่
เฮ้ยเหี้ยผมตายเลย
ไปไหนของมันดีกว่าไหมแม่งเหลยไม่เข้า
มันอยู่ทิศเดียวทิศอีอ่ะมันเติมทิศอีตลอด
เอาไงทุกคน
ตายมันตายพี่เต้ตัวนั้นอ่ะ
กลับเถอะพี่
จริงฉันกลับ
มันเอา อาร์ พี จี มาแล้วนี่มาจาก พี จี โฟ นั่นหนก
พี่เติ้ลมันมีบาเลตปะตัวไหน
มีมีมี
ขอหน่อย
ตายตายบาเลตตายมีตัวชิดหน้าบ้านนะพี่บัตรฝั่งที่อยู่คน
อ่ะยิงที่ไหนพี่กลับบ้านก่อนฝากเอารถกลับเลย
มาชิดบ้านเดี๋ยวละตัวนึง
เฮ้ยไป search ไอพีจีศพพี่ก่อนดิ
ไอ้นี่เข้าหัวไม่โดนได้ไงวะ
ยังขายอยู่ไหมเถอะ
ไม่ขายแต่วิ่งอยู่แถวนี้
โอเคเดี๋ยวเราขอขอดูเตียงมาก่อนหรือว่าไปไหนเตียงมาดีวะ
ตายเจ๊แม่
ซ้ายมีนะ
ไงไปจีไงไปจีไงไปจีต้มหน่อยต้มหน่อย
ซ้ายทางไหนพี่นอกบ้านเหรอ
อาร์ พี จี อยู่หน้าพี่เติ้ลอ่ะ
พีตายแล้วพีตายแล้วพีตายแล้ว
เติ้ลพี่เติ้ล
มีตัวนะมีตัวตัวผู้หญิงแก้ผ้า
อะไร
นี่มันมันเซ็ตเลยหลังเราไปอีก
ใช่เหรอ
เออผมเห็นลายวิ่งมันอยู่นี่
เอองั้นเดี๋ยวไปดักเตียงไปเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์หน้าบ้านก่อนแป๊บนึง
ตายตาย
โอเคโอเคเฮ้ยโอ้โหโดนตัวไกลยิงจัดเด้อ
เนี่ยมันยิง
กระเป๋าวะ
มันยิงใครวะ
ใครพี่
มันยิงใครที่ดีตายอ่ะ
ไม่รู้
เอ้าไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยใช่ไหม
เห็นนอน
ยิงกันเองเปล่า
มันจะทายกระเป๋านะตัวนั้น
เข็มก็ไม่มี
ต่ำมีว่ะ
พี่ทำ อาร์ พี จี แล้วเหลือสองลูกเล่นได้ไหม
พี่โอ้โห
มีเข็มป่ะไอ้เกจี
ขอโทษครับ
ตายตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดู เป่าให้
มาแล้ว
เหี้ยตายวะไหนๆเองก็ยิงได้ส่งเคอพี่ทีดิน้อง
ยังมีผ้านะ เกมมี skill ป่ะล่ะ
คุณบ้าสยิงผมหน่อย
โอ้ยในต้นไม้เลย
เป็นไงบ้างโดน
เฮ้ยมันยิงใครวะ
แต่พี่ออนตายแล้วไหม
ป่ารถใครมันปะ
มันมันที่อยู่
ของมันของมันเรายังไม่ถึง
ไปยางนึงใครวิ่งลงมายิงผมหน่อยพี่เติ้ลยิงผมหน่อย
นั่นนั่นนั่นดูช้าไปเลย
ขวาผมดันมาพี่เติ้ลนะพี่เติ้ลนะตัวแก่อยู่ข้างล่างตัวนึง
มีตัวหนึ่ง
ไอ้แก่อยู่ใกล้ๆใช่ใช่ใช่
สองตัวสองตัวสองตัว
เกมเอาไว้ไหนพี่ safe ไหม safe zone ครับ
เดี๋ยวพี่เหนื่อยว่ะ
ยิงยางหลังขวาแตกนะ
ก็คือรถมันจอดอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่รถมันจอดอยู่พุ่มข้างในกัน
ผมจะตุย
มันเข้าได้ด้วยข้างบนอย่าลืม
อ่ะพี่เตยพี่เตยพี่เตยตรงผมมาเห็นป่ะมีหินหินอยู่
ขึ้นไปข้างบนดิข้างบนเข้าได้
แบบพี่หยิบปืนหน่อย
หินตายตัวสะพายกระเป๋าตาย
พี่เตยพี่เตยระหว่างเราพี่เตยระหว่างเรา
เออไปนึง
ตาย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 
สวยสวยสวย
บนหลังคาไหนอะ
หลังคาโบสถ์เลยแหละเมื่อกี้
โอ้โหยี่นี่ซุ่มปุ้ม
ตายตายพอครับ
โอ้ยเฮ้ยก็ว่ารู้
ตรงไหนอะพี่ดา
เอ้ย
เมื่อกี้ที่ไม่ยิงชื่อมันซ้อนเลยผมยิงไม่ถูก
เราต้องอ้อมซ้ายไปอีกพี่เติ้ลมันมีตัวทำ
เองเห็นหินหน้าเองป่ะพุ่มหน้าเองอ่ะหินพุ่มหน้าหินอ่ะมีตัวหนึ่งระวังด้วย
เราต้องอ้อมไปอีกเพราะว่ามีตัวทำเตียงไกลกว่าเพื่อน
มีใครทำเตียงตรงพุ่มนี้ไม่ได้มีมีผมพังนะ
พังเลยพังเลยพังเลย
เจ็บไปแล้วมึง
พังละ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 พังเตียง
รถมันหายไปแล้วอ่ะ
อยู่ตรงรังมาวะรังเช็ครังดิเนี่ยนี่ได้วิ่ง
ตรงไหนพี่
กระบะคันหนึ่งจอดอยู่นู่นนะบ้าน จอดซ่อมอ่ะ
แถวเก่งมีรถไหมไม่มีใช่ไหม
ตายป่ะพี่เติ้ล
เจ็บเจ็บ
ลาดคิวเลย
คือมาไม่ทันสินะ
เมื่อกี้รถมันอยู่แถวนี้ปะ